พระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าไสว ที่วัดไตรมิตรเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านปัญญสิกขาท่านก็ไม่เปิดบัญชี ท่านก็ยิ้มท่านบอกนี่ยังไง นั่งอยู่ข้างๆคุณนี่ยังไงล่ะ คนนุ่งผ้าเขียวเป็นมันระยับแพรวๆแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแพรวๆเป็นระยับ หน้าตาสวยสดงามผ่องใสมาก คนนี้น่ะคือไสววัดไตรมิตร ก็หันไปถามท่านท่านยิ้ม แล้วก็ต่างคนต่างยกมือไหว้กัน ที่เวลานี้ท่านไม่ใช่พระเสียแล้วเป็นเทวดาไปแล้ว ถามท่านว่าท่านมาอยู่ชั้นดาวดึงส์หรือท่านตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าขอบใจนะ ที่ช่วยผมอยู่มาก ถามว่าช่วยอะไรท่าน แต่ว่าการที่นิมนต์ไปที่วัดเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าถวายเงินถวายผ้าไตร แต่ช่วยกำลังใจผมให้มีความชื่นบานในบุญกุศลของท่าน กำลังใจของผมก็มีปีติที่พระที่ผมช่วยไว้ เป็นผู้ชนะความชั่วและชนะความ ทรุดโทรมมีแต่ความรุ่งโรจน์ทำให้วัดวารามรุ่งโรจน์ขึ้น ทำให้พระพุทธศาสนาเด่นขึ้น ก็ถามได้ว่าท่านตายในขณะที่ ไปดูงาน ถ้ามีกำลังใจเป็นกุศลส่วนไหนจะมาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ท่านก็ตอบว่าจงอย่าลืมว่าผมไปในงานของพระศาสนา เขาจะตรวจสอบวิชาความรู้ของนักธรรม ผมไปนั้นจิตผมเป็นธรรมจริงๆไม่มีกังวลอื่นไม่มีกังวลอื่นช่วย ไม่ใช่จะไปคิดอยากได้เงินอยากได้ทองมันอยากได้ที่ไหนมันก็ไม่ได้ เพราะงานนั้นไม่มีค่าแปรเจี๊ยไม่มีเงินไม่มีทองมีอย่างเดียวคือจ่าย ผมไปค่าพาหนะผมก็จ่ายจากทุนของผมเองผมไปเพื่อศาสนาจริงๆกำลังใจของผมไปเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อให้ความเป็นธรรม เวลาที่ป่วยลงมาปั๊บรู้สึกว่าพอการวูบลง หน้ามืดพอหน้ามืดไม่เห็นสิ่งภายนอก ก็ปรากฏสิ่งที่ภายในปรากฏขึ้นเนื้อนั่นคือพระพุทธรูป ในพระอุโบสถพระทองคำ ภาพท่านปรากฏชัดเห็นแสงสว่างมาก ยิ่งดูยิ่งชัดยิ่งดูยิ่งชัด น่าเข้าใกล้ถึงวาระจริงๆเห็นท่านยิ้ม พอท่านยิ้มผมก็หมดความรู้สึกอีกที ตอนนี้ปรากฏว่ามีร่างกายมาอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก